เอาราวลงมานะคะ แล้วก็นี่ค่ะจุกเพื่อนๆจ๋าดูสิ เรียบร้อยจ้า รอตากค่ะ บ๊ายบาย ชมคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ เพื่อนๆค่ะก็ต่อไปก็ สลัดก่อนนะคะ สลัดก่อนสลัดก่อน อย่างน้อยเราใส่ ปรับผ้านุ่มลงไปด้วยนะคะ อย่าลืมทำความสะอาดบ้านตัวเองนะคะ เพื่อนๆดูนี่จ้ะ เพื่อนๆค่ะก็ต่อไปก็ สลัดก่อนนะคะ สลัดก่อนสลัดให้วันเวลาที่จะทำการ ทำความสะอาดเขาเนาะค่ะนี่ค่ะ ลงถังเลย ลงถังเลยนะคะ อ่าก็วันนี้ก็ โอ้ยหา คลิป ส่ง จ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ป้าศิริลักษณ์นะคะ วันนี้ก็ได้เวลาหางานส่งค่ะนี่ส่งค่ะ ฝุ่นทั้งนั้นเลย จะปั่นมาเลยค่ะออกไปเลย ออกไปเลยจ้า จะได้หอมๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ค่ะ ก็ หนึ่งช่อง จ้าได้แล้วจ้ะสามช่องเลยจ้ะ จ้าได้แล้วจ้ะสามช่องเลยจ้ะ อย่างน้อยเราใส่ ปรับผ้านุ่มลงไปด้วยนะคะ นี่จ้าเพื่อนๆ สองช่องเลยจ้ะ นี่ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ใต้ศิริลักษณ์นะคะรับชม นะคะนี่ค่ะ ดูก่อนค่ะผ้าม่านค่ะผ้าม่าน ได้ จ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ใต้ศิริลักษณ์นะคะเอาราวลงมานะคะแล้วก็นี่ค่ะจุกเพื่อนๆจ๋าดูสิ ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะฝุ่น ออกไปเลย เรียบร้อยจ้า รอตากค่ะ บ๊ายบาย ชมคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ออกไปเลย ออกไปเลยจ้า ให้วันเวลาที่จะทำการ ทำความสะอาดเขาเนาะค่ะนี่ค่ะ ก็วันนี้ก็ โอ้ยหา คลิป ส่ง รับชม เอา ราวลงมานะคะ แล้วก็นี่ค่ะจุกเพื่อนๆจ๋าดูสิ ลงถังเลย ลงถังเลยนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ดูก่อนค่ะผ้าม่านค่ะผ้าม่าน ได้เพื่อนๆค่ะก็ต่อไปก็ สลัดก่อนนะคะสลัดก่อนสลัดก่อน ทำสะอาดเลยค่ะทำสะอาด อย่าทำแต่คลิปหลายทำความสะอาดบ้านด้วยค่ะ นี่ลง อย่างน้อยเราใส่ ปรับผ้านุ่มลงไปด้วยนะคะ จ้าได้แล้วจ้ะสามช่องเลยจ้ะเอาราวลงมานะคะ แล้วก็นี่ค่ะจุกเพื่อนๆจ๋าดูสิ หนึ่งช่อง อ่าก็วันนี้ก็ โอ้ยหา คลิป ส่ง ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะฝุ่น ออกไปเลย เอาราวลงมานะคะ แล้วก็นี่ค่ะจุกเพื่อนๆจ๋าดูสิ จ้าได้แล้วจ้ะสามช่องเลยจ้ะ ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะฝุ่น ออกไปเลย เรียบร้อยจ้า รอตากค่ะ บ๊ายบาย ชมคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ จะได้หอมๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ค่ะ ก็ ก็วันนี้ก็ โอ้ยหา คลิป ส่ง ถังเลย ลงถังเลยนะคะ ถังเลย ลงถังเลยนะคะ เรียบร้อยจ้า รอตากค่ะ บ๊ายบาย ชมคลิปหน้านะคะ